สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมา แนะนำวิธีการตรวจเช็คนะครับในกรณีกล้องไม่ติด กล้องขึ้นสถานะออฟไลน์นะครับเราจะเช็คกันว่า ตัว ไฟที่กล้องนั้นขึ้นสถานะปกติหรือเปล่านะครับ วิธีการเช็คเลยเนี่ยนะครับเราก็ ดูที่ด้านหน้าตัวเลนกล้องนะครับเรากด ตรงตัวนี้เข้าไปนะครับสังเกต ตรงด้านล่างนะครับ ว่าเขามีไฟขึ้นหรือเปล่า สังเกตว่าเป็นไฟสีฟ้าขึ้นตรงนี้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ อันนี้คือถ้ามีไฟขึ้นนะครับก็คือไฟเข้าปกติ ตัวกล้องปกตินะครับให้ลองเช็คต่อมาให้เราลองเช็คที่ตัวสายชาร์จกับตัวอะแดปเตอร์นะครับว่าไฟเข้าปกติหรือเปล่าลอง test กับสายชาร์จตัวอื่นก็ได้ในบ้านที่เรามีนะครับ ถ้าไฟไม่ติดอะไรอย่างนี้นะครับแสดงว่าตัวกล้องอาจจะมีปัญหานะครับแนะนำว่าให้ส่งมา ที่ศูนย์ AMARYLLO Thailand เราช่วยตรวจสอบได้นะครับก็สามารถเช็คได้ทุกรุ่นเลยนะครับเรากดตรงนี้เพื่อสังเกตสถานะไฟตรงนี้นะครับ กดเข้าไปดูได้เลยว่ามีไฟขึ้นหรือเปล่านะครับ เท่านี้เองเป็นการตรวจเช็คนะครับในกรณีกล้องไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งที่อยู่แล้วก็ข้อมูลติดต่อไว้ที่ description นะครับผม ในกรณีที่แบบไฟไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยครับแก้ไม่ได้จริงๆก็ส่งมาให้เราตรวจสอบได้นะครับหรือว่าติดต่อมาสอบถามก่อนได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลแล้วก็เทคนิคการใช้งานของเจ้าตัวกล้อง AMARYLLO นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของ AMARYLLO ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ